สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมนะวันนี้นะครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับผมนะครับก็จะพามารีวิวนี่แหละ อีกหนึ่ง ลุ้นนะครับผมนะครับของ รุ่นเจริญพร3นะครับผมนะครับ นี่เลยนะฮะกล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็น ลุ้นในลังมหาชนวนนะครับผมนี่เลยก็พามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมนะครับสำหรับ อันนี้นะครับผมกล่องสีแดงๆแบบนี้ก็เป็น ลุ้นเนื้อธรรมดานะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ดูความแตกต่างนะครับผมสำหรับ ลุ้นธรรมดากับลุ้นในลังมหาชนวนนะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวกล่องก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็กล่องคนละสีนะครับผมนะครับ นี่เลยนะฮะตัวกล่องของมหาชนวนเนี่ยก็จะมีเหมือนสติกเกอร์แปะอยู่นะครับผมนะครับแล้วก็ มีคำว่าพระมหาเจดีย์ ผ้าป่าสามัคคีวางศิลาฤกษ์นะครับผมนี่เลยนะครับ อันนี้ด้านข้างก็จะเป็น กองบุญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมนะครับ ด้านหลังก็จะมี นี่ฮะของแท้ 100% นะครับผมนี่เลยนะครับตัวซีลก็ จะประมาณนี้อันนี้ผมไปลุ้นมานะครับผมจะแกะซีลเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ก็เนื้อนี้นะครับผมก็ลองจากเนื้อนวะเลยนะครับผมสำหรับเนื้อมหาชนวนนะครับใครที่ เก็บได้มีกำลังเก็บก็เก็บได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนลังธรรมดาเนี่ยก็กล่องก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยตัวกล่องนะครับเปรียบเทียบกันที่ตัวกล่องก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับ นี่ฮะจะได้แยกกันออกนะครับผมนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับผมนะฮะ รูปทรงของกล่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแค่แตกต่างกันที่ ตัวสกรีนนะครับ ตัวสกรีนอาจจะเหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามีซีลปิดอยู่นะครับผมนะฮะก็ตีว่าเหมือนกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะครับ ตัวสกรีนนะครับ นี่เลยต่างแค่ ที่หุ้มข้างในนี้นะครับผมต่างสีกันนะครับผม นี่เลยก็เดี๋ยวมาดู เนื้อข้างในกันเลยนะครับผมว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ เปิดมา นี่ฮะทำไมเขาถึงเคาะกันนะฮะเพราะว่าไอตัว ปิดตรงนี้นะครับผมก็มันไม่ออกจากตัวกล่องนะฮะเปิดกันเลยครับผมปึ๊บ ใสๆสวยๆแบบนี้ นี่ครับ เนื้อมหาชนวนครับผมนะฮะ เนื้อมหาชนวนนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวแกะซีลให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผมพิมพ์เจริญพรล่างนะครับผมนะพิมพ์เจริญพรล่างนะครับขอบเรียบนะครับผมนี่เลย มี ตอกชอช้างนะครับผมตรงห่วงนะครับนี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับผมนะหลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตนะครับผมนะครับ มีโค้ด นะฮะศาลา101ปีนะครับตอกอยู่บน ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาเลยนะอันนี้จะมี2โค้ดนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็ให้ดู เปรียบเทียบกับรายการลุ้นเนื้อแล้วกันนะครับผมนะครับตัวห่วงก็จะมี ตอกชอช้างอยู่ด้านบนนะครับนี่เลยนะครับก็ดูตำหนิกันไว้นะครับผม นะตรงสังกติก็วหอดอเหมือนเดิมครับผมนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นติ่งเล็กๆตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตำหนิแล้วกันนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับผม ส่วนขอบเนี่ยขอบตัดนะครับขอบตัดก็เหมือนกันทุกเหรียญนะครับเนี่ย นี่ขอบตัดมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนกันเลยนะครับผมนะเมตตามหานิยมนะครับผม นะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะตอก2835นะ ฮะปั๊มด้วย เป็นการปั๊มนะครับผมนะฮะ2835นะครับผมตัวเลข run number จะอยู่ด้านล่างนะครับ5243นะครับ วัดห้วยด้วน2565นะครับนครสวรรค์นะครับนี่เลยนะ ผิวโหสุดยอดมากเลยนะครับ นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวส่องให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ชอช้างตรงห่วงนะครับผมห่วงก็จะมีขีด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 แบบนี้ นะครับเนี่ยชอช้างนะครับเหมือนจะมีขีด ไปข้างหน้านะครับผมนะถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ นี่เลยต่อโค้ดศาลา101ปีนะฮะ นี่101ปีนะครับ นี่เลยนะ นี่เลยนะครับโหดูหน้าองค์หลวงพ่อนะฮะน้ำทองวิ่งนะครับเนี่ยสี ออกส้มๆแดงๆเนี่ยนะฮะน้ำทองวิ่งนะครับผมนะฮะ สวยสดงดงามนะครับนี่เลยนะครับ ด้านบนก็หลวงพ่อพัดนะครับ นี่นะฮะ ใครเจอตำหนิอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมถ้ามีตำหนิเพิ่มเติมนะฮะปุญญากาโมนะครับผม นี่ สระโอนะฮะ เนี่ย สวยๆแบบนี้นะฮะ ตรงสังกติก็วหอดอเหมือนเดิมครับเนี่ยตำหนิตรงที่ผมเคยแจ้งนะครับ เนี่ยเล็กๆตรงนี้นะครับหลังรอเรือนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมที่แนะนำให้เก็บเลยนะครับผมนะครับใครที่มีกำลังนะครับผมแต่ตอนนี้ลุ้นไปโอ้โห 1,600 1,700 1,800แล้วนะฮะผมเห็นหลายๆไลค์นะครับผมนะฮะราคาแรงจริงๆนะครับผมเนี่ยด้านล่างก็เป็น เลขโค้ด run number นะครับอันนี้5243นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวถ้า มีครบ4พิมพ์เมื่อไหร่ก็จะนำมารีวิวรวมให้ชมกันนะครับผมนะฮะ หรือว่าถ้ามีพิมพ์ไหนๆมาก่อนผมก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับผมนะครับก็มีทั้งหมด4พิมพ์เหมือนกันนะครับผมกับรายการลุ้นเนื้อนะครับก็มีขอบเรียบเจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับผมนะครับแล้วก็มี ขอบเจริญพรหนานะครับผมนะฮะ เจริญพรบนเจริญพรล่างเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับรายการลุ้นเนื้อเลยนะแต่เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาเทียบกับ รายการที่มันเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับผมนะสำหรับเจริญพรล่างนะครับผมก็มาดูตำหนิกันว่าจะเหมือนกันไหมนะฮะ นะครับ ร้อยทั้งร้อยไม่น่าเหมือนนะผมว่า <laughs> นี่เลยนะอันนี้สำหรับรายการลุ้นเนื้อนะจะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับผมนะมีโค้ดศาลา100 ปีนะครับ1โค้ดแล้วก็เลข run number จะอยู่ ด้านหน้าเลยนะครับผมนี่เลย ส่วนมหาชนวนเนี่ย นะครับจะมีโค้ดศาลา100 ปีอยู่2โค้ดนะครับนะฮะจำไว้ให้ดีนะครับผมนะครับในการ แยก แต่ละลุ้นนะครับผมแต่ละรายการนะครับนี่เลย ก็เป็นเจริญพรล่างเหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ชนวนนี่พิเศษหน่อยก็คือจะตอกชอช้างตรงห่วงนะครับผมนะครับนี่เลยนะฮะก็เปรียบเทียบให้ชมกันนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับผมนะครับ ตำหนิก็มีจุดเดียวกันนะหลังรอเรือนะครับนะฮะเนี่ย มีจุดเดียวกันเลยนะครับผม นะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเนื้อมหาชนวนเนี่ยนะฮะจะตอกเลข run number อยู่นะครับด้านล่างนะครับผมนะฮะ ส่วน รายการลุ้นเนื้อธรรมดาไม่มีนะครับไม่มีนะครับนี่เลยนะครับ ก็เอามาเทียบกันนะฮะ2พิมพ์ ขออภัยพิมพ์เดียวนะครับ แต่ รายการคนละรายการกันนะครับผมอันนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นในลังมหาชนวนนะครับผมนะครับ นี่เลยก็เอาพามาให้รับชมกันนะครับผมนะนี่เลย ก็สวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็ได้มาอีก2พิมพ์นะฮะ เป็นเจริญพรบนนะครับผมนะฮะเป็นเจริญพรขอบเจริญพรนะครับผมเดี๋ยวถ้ามาถึงเมื่อไหร่ก็จะพามารีวิวให้ชมกันนะครับ นี่เลยนะสวยๆแบบนี้นะครับผมน่าเก็บนะฮะ นะครับสำหรับเนื้อมหาชนวนนะครับผมนี่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะหลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตนะครับผมนะครับ นี่โอ้โหมีน้ำทองวิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใคร ไปได้เหรียญที่มีน้ำทองวิ่งเยอะนี่โอ้โหสวยจริงๆนะออกสีส้มๆแบบนั้นเลยนะฮะ นะครับนี่เลยนะ ก็พามารีวิวให้รับชมนะครับผมนะ2รายการลุ้นนะครับผมนี่เลยนี่กล่องก็แตกต่างกันอยู่แล้วชัดเจนนะครับผมก็มีเป็นกองเลยนะสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับผม นะครับนี่เลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้บุญบารมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับผมช่วยปกปักคุ้มภัยนะครับผมศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ